สวัสดีครับเพื่อนๆครับเพื่อนช่างวิทย์ เลิงนกทาทุกคนนะครับ ช่างวิทย์ เลิงนกทาเนี่ยก็ได้ซากคอมพิวเตอร์เก่ามาเครื่องหนึ่งนะครับ จากเพื่อนให้มานะครับ ซากคอมพิวเตอร์เครื่องนี้เนี่ย ช่างวิทย์ เลิงนกทาจะลองถอดในส่วนของ power supply ตัวนี้ออกมาดูนะครับ ว่า power supply ตัวนี้มันจะพร้อมใช้งานหรือไม่อย่างไรนะเพื่อนนะ ก็จะใช้งานได้ไหม แต่ว่าอยากจะใช้ในส่วนของ power supply นี่แหละครับ ในส่วนของสภาพด้านหลังนี่น่าจะตากฝนมาเนิ่นนานพอสมควรนะครับ สนิมอะไรก็ขึ้นหมดแล้ว มันจะเป็นไปได้ไหมนะครับ ไม่แน่นะเนี่ย เผื่อมันจะได้นะพูดถึงนะถ้าพัดลมพวกนี้มันจะหมุนหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันถ้าเพื่อนให้มานะครับ ก็คงจะต้องตามไปดูในส่วนของ power supply ตัวนี้เขาละนะครับ ผมถอดออกมาจากตัวเคสนะครับ เพื่อนๆก็เป็นแบบนี้นะเพื่อนนะ ก็บอกว่าเป็นรุ่น ห้าร้อย วัตต์นะครับ ก็ไม่ได้บอกแรงดันไฟอะไรตรงไหนยังไงเลย หรือว่ามันลบก็ไม่รู้นะ มันน่าจะลบมาละ แล้วทีนี้ถ้าจะลองเสียบปลั๊กดูก็คงจะไม่ใช่ ก็คงจะต้องหมุนน็อตออกนะครับเพื่อน โอ้ เปิดฝาออกมาก็เห็นแบบนี้นั่นเพื่อน เพื่อนดูแล้วก็รู้สึกว่ามันจะยุ่งเหยิงพอสมควรนะนะ เออ ไม่มีร่องรอยการขาดของฟิวส์นะพูดถึงนะนะครับ ก็ไม่แน่นะเผื่อเขาจะงานได้นะครับ ลมหมุนปะเนี่ย ถ้าจะหมุนได้นะ แล้วทีนี้ก็คงจะต้องเสียบปลั๊กลองนั้นเพื่อนนะ เสียบปลั๊กลองดูก่อนนะครับ เดี๋ยวไปหาปลั๊กไฟมาก่อนทีนี้ เพื่อที่จะมาเสียบลองนะครับ ถ้าพัดลมหมุนก็ถือว่าใช้ได้เลยนะพูดถึงนะ เนี่ย ลองดูนะครับ เสียบแล้วถ้าควันออกก็ไม่ได้เลยนะเพื่อนนะ ก็ลองดูนะครับ เสียบปลั๊กเข้าไปปุ๊บ อ้าว เฉยเลยเงียบเลย มันก็ต้องเงียบสิ จนกว่าเราจะต่อสีเขียวกับสีดำลงไป นะครับ มันจะมีเพียงไฟ standby ออกมาเพียงเท่านั้นนะครับ ในช่วงเวลานี้ ถ้าเราต่อสีเขียวกับสีดำเข้าหากัน มันก็จะเป็นการ ออนเครื่องนะเพื่อนนะ สีเขียวกับสีดำ นู่นสีเขียวอยู่ตรงนู้นตรงปลั๊กนู่น ถ้าต่อเข้าไปแล้วปุ๊บเกิดการพัดลมหมุนอะไรอย่างเงี้ยพวกนี้นะครับ ก็จะถือว่าใช้งานได้นะเพื่อน เนี่ยครับ มันจะมีเขียวเนี่ย เขียวมันจะมีเส้นเดียวเนี่ย เขียวเนี่ย เห็นไหม ตัวอื่นไม่เขียวนะ เห็นไหม มันเขียวเส้นเดียวเนี่ย <laughs> เขียว เขียวกับดำเนี่ย แล้วก็ต่อเข้าไป เอาอะไรมาจิ้มลัดวงจรมันเขียวกับดำเข้าหากันหน่อย ในที่นี้ก็คงจะต้องเป็นในส่วนของไอ้พวกปากคีบปากหนีบ ถ้าไม่มีไอ้พวกปากคีบปากหนีบ โอ้ยมองพอดีมันมีเศษตะกั่วอยู่นี่พอดี เอามองไปมีเศษตะกั่วอยู่นี่พอดี เอาจับเศษตะกั่วมาก็จิ้มสีเขียวสีดำเข้าหากันซะหน่อย อ่ะดูนะอยู่ไหนล่ะ อ่านะครับเขียวกับดำเนี่ย จิ้มปั๊บเข้าไป โอ้ยไม่เห็นทำงานเลยเว้ยโอ้มีสวิตช์อีกตัวนะอยู่ด้านนี้โอ้มีสวิตช์อีกตัว โอ้ยทำงานได้เฉยเลยนะครับ ลมหมุนนั่นเพื่อน โอ้โหทำงานเฉยเลย แต่ทีนี้เขาก็จะมีไฟออกมานั่นเพื่อนนะ สีเหลืองกับสีดำนี่ก็จะเป็นสิบสองโวลต์นั่นเพื่อนนะ สีเหลืองกับสีดำเนี่ย นะครับ สีเหลืองสีดำก็จะสีเหลืองดำหมดเลยนะครับสีเหลืองกับสีดำดำก็จะต่อถึงกันในจุดเดียวกันไปเลยเหลืองก็จะต่อจุดเดียวกันไปเลยนะ แล้วก็สีส้มพวกนี้นะครับออกมาสองเส้นอย่างนี้ก็จะต่อออกมาจากจุดเดียวกันหมดเลยนะแดงนะครับ อันเดียวกันเลยนะครับแดงนี้กับแดงนี้ก็เดียวกันเลยนะครับ เอามาดูกันหน่อยครับสาม สามจุดสาม ดูสีส้มนะครับ โอ้ยโอ้ยนี่ไง สามจุดสามหกเห็นไหมครับถ้าแดงนี่ก็จะห้าโวลต์ เห็นไหมครับ อืมเหลืองก็จะเป็นสิบสองนะพูดถึง ไหนอะเหลืองอะโอ้นี่มัน โอ้ย เหลืองมันอยู่ไหนอะเออเนี่ยนะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้นั้นเพื่อนพูดถึงเนาะ อืม เพราะว่า supply ไม่เสียนะครับตัวนี้ก็ถือว่าเพื่อนๆก็เอาไปต่อใช้งานได้ในกรณีที่ว่าเพื่อนๆอยากจะเอาไปทำอะไรล่ะเอาไปทำแหล่งจ่ายไฟที่มันจ่ายเป็นกระแส จ่ายไปเลยเรียบๆไปเลยอย่างเงี้ย มันมีอะไรที่ใช้งานได้มันก็จะเป็นในลักษณะของพวกเครื่องเสียงรถยนต์ นะครับเครื่องเสียงรถยนต์เพื่อนๆก็ต่อต่อเขียวกับดำนี่ใส่กันไว้แล้วเพื่อนก็เอาสีเหลือง กับสีดำไปใช้งานเครื่องเสียงรถยนต์พวกที่กินไฟสิบสองโวลต์นะเพื่อน ได้เลยดีเลยนะครับเสถียรเลยเพราะว่าเขาก็มีพัดลมให้ด้วยนะครับในส่วนนี้นะนี่ก็คือการต่อใช้งานในส่วนของ เจ้า power supply คอมพิวเตอร์เก่า ถอดออกมาจาก คอมพิวเตอร์เก่า แต่เพื่อนๆต้องดูด้วยนะครับว่าในกรณีที่เพื่อนจะนำไปใช้งานเพื่อนต้องดูในส่วนของ C พวกนี้ด้วยนะครับว่าเขาบวมไหมแล้วก็รวมไปถึงว่าเพื่อนอาจจะต้องถอดวงจรนี้ออกมามาดูลายวงจรนะครับ ว่ามันมีตรงไหนละลายไหมอย่างไงนะครับเราก็รวมไปถึงการทำความสะอาดในส่วนของพัดลมตัวนี้ด้วยนะครับ ก็จะประมาณนั้น แล้วก็ในส่วนของ power supply แบบนี้ถ้าเกิดว่ามีไฟดูดนะ เพื่อนไปต่อแล้วมีไฟดูด ครับผมเพื่อนๆก็อาจจะต้องยกเลิกการทำงานของ C สอง ตัวนี้ออกนะครับ เพราะว่า C สอง ตัวนี้นะครับเขาอยู่ในวงจร line filter นะครับเขาจะต่อลงตรงนี้ แล้วทีนี้มันก็จะทำให้มีไฟ เอ ซี ออกมามาโผล่ที่จุดนี้ เวลาเพื่อนๆไปสัมผัส ตัวของเพื่อนๆก็จะเป็นตัวเชื่อมต่อระหว่างเจ้าตัวโครงเหล็กตัวนี้ ไปลงกาว แล้วก็จะมีกระแสไฟบางส่วน มันทำให้มันเหมือนกับว่ามีไฟดูดแหละนะครับ ถ้ามีไฟดูดไม่อยากให้ดูดก็เอาออกนะเนี่ย ยกเลิกการทำงานของเขา ก็อาจจะตัดขานี้ ตัดขานี้ก็ยกขึ้น ก็เพียงเท่านั้น ก็จบนะครับเพื่อนๆ ก็มีแค่นี้ ตัวเล็กแค่นี้ โอ้โห จ่ายได้ ห้าร้อย วัตต์เลยนะ สวิตชิ่งเนี่ยนะครับ เป็นแบบนี้นะ ท่านเพื่อนจะโมก็โมให้ไฟมันออกมากกว่านี้ ก็จะต้องทำเป็น วี อาร์ ออกมาแล้วก็มาปรับ แต่ในส่วนนี้ก็คงจะไม่ต้องโมแล้ว เพราะว่า สิบสอง โวลต์นี่ก็ ก็เพียงพอต่อการใช้งานนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะต้องแกะด้านล่างดูหน่อยนึงนะ อืม มาดูกันสักหน่อยนะครับ แกะดูกันสักหน่อยนะเพื่อนนะ ทีนี้ครับเพื่อนผมแกะออกมา ผมก็จะมาปัดฝุ่นทำความสะอาดแล้วก็มาบัดกรีอะไรสักเล็กน้อยนะครับ ก่อนที่ผมจะนำไปใช้งาน จริงๆแล้วผมจะนำไปใช้งานกับวิทยุสื่อสารนะเพื่อน วอผมนี่แหละ ผมจะใช้ในงานกู้ภัย ก็เลยเพื่อนก็เลยเอามาฝากนะครับ เผื่อมันประหยัดค่าใช้จ่ายลงไปได้บ้างนะครับเพื่อนๆ ก็คือทำตรงนี้มันไม่มีใครสนับสนุนนะครับ ด้านงบประมาณอะไรต่างๆเลย การรับบริจาคก็ไม่ทำ ไม่ได้รับการบริจาคนะครับ ถ้าจะไปรับบริจาคเขาก็จะว่าโอ้กู้ภัยหาเงิน แต่สุดท้ายแล้วมันก็ไม่มีงบประมาณที่ไหนมาช่วย มันก็ไปไม่ได้เหมือนเดิมมันนะเพราะว่าทุกสิ่งอย่างขับเคลื่อนด้วยเงินนะ น้ำมันมันก็ต้องใช้ด้วยอะไรด้วยนะครับ ก็เลยทีนี้มันก็ไม่มีเงินมาสนับสนุนทางด้านการสื่อสาร พวกวิทยุ พวกวอ อุปกรณ์จ่ายไฟอะไรพวกนี้ ถ้าเราซื้อในส่วนของ Switching Power Supply ก็ตัวละ สองสามร้อย อย่างเงี้ยนะครับ มันก็ มันก็ไม่สามารถที่จะซื้อได้ด้วยซ้ำไปนะครับ ก็เลยต้องมาแต่งไอ้พวกอย่างเงี้ยนะใช้งาน แล้วทีนี้นะครับ ในกรณีเครื่องไม่เสียแบบนี้มันก็ต้องดูด้วย ว่าในส่วนของจุดบัดกรีนั้นเป็นยังไงนะครับ ต้องล้างทำความสะอาดนะ จุดบัดกรีพวกนี้ต้องบัดกรีใหม่นะครับ ในกรณีที่ผมจะใช้เองเนี่ยผมก็ต้องมาดูนะครับ ใช้เองก็ทำเหมือนกับของลูกค้านั่นแหละนะครับ ดูแลจุดบัดกรีอะไรต่างๆหมดเลย ยกเลิกการทำงานของ C สองตัวนี้ด้วย เดี๋ยวไฟมันจะดูดนะพูดถึงนะ เดี๋ยวไอ้อาสาผมไปจับวิทยุนั่งยิ้มอยู่ก็ไม่ได้นะครับ การทำงานก็ไม่มีอะไรมากมายครับ ก็เหมือนกับสวิตชิ่ง คล้ายๆกับสวิตชิ่งทั่วไปนั่นแหละเพื่อนเอ้ย ไฟ เอ ซี เข้ามามาผ่านฟิวส์นะ นะครับผ่านฟิวส์ ไอ้ตัวนี้ก็เป็น เอ็น ที ซี นะครับ เอ็น ที ซี ก็ผ่านฟิวส์ก็ฟิลเตอร์นะ ก็ผ่านตัวนี้เป็น L นะครับตัวนี้ก็ฟิลเตอร์ ตัวตัวนี้มันก็จะเป็น ป้องกันสัญญาณรบกวนนะครับที่มันจะเข้ามามากวนการทำงานของวงจร switching ทางในนี้แล้วก็ป้องกันสัญญาณรบกวนจาก switching ตัวนี้กลับออกไปข้างนอก แล้วทีนี้ก็เข้ามาไดโอดนะครับ rectify นะครับแล้วก็ฟิลเตอร์ที่ C สองตัวนี้นะครับ พอฟิลเตอร์เสร็จแล้วก็เข้าสู่กระบวนการ switching น่าจะเป็นไฟสองชุดนะพูดถึง ชุดแรกก็จะเนี่ย มองดูเพื่อนเห็นตัวนี้ ทำงานด้วยตัวนี้ เนี่ย นะครับ แปลงไฟออกมาก่อนห้าโวลต์ ก็จะแบ่งออกไป สามจุดสามห้า โวลต์ออกไปนะครับ เอามาเลี้ยง ไอ ซี ไว้ standby ไว้ อ่าต่อจากนั้นสีดำ สีเขียวกับสีดำต่อเชื่อมถึงกันแล้วปุ๊บอ้าว ไอ ซี ตัวนี้ทำงานค่อยส่งสัญญาณพันมาขับหม้อแปลงตัวเนี้ย หม้อแปลงตัวนี้ถึงจะมาขับในส่วนของ MOSFET สองตัว MOSFET สองตัวนี้ก็มาขับหม้อแปลงตัวนี้ แล้วก็ส่งเป็นไฟออกไป นะครับ หลักการคร่าวๆก็เป็นแบบนี้ในกรณีที่เพื่อนซ่อมถ้าเครื่องไม่ทำงานเพื่อนก็ต้อง ยามไฟดูก่อนนะเพื่อนนะหาดูก่อน ไอ้ไฟห้าโวลต์มีไหมนะครับจากตัวนี้การทำงานของไอ้ตัวนี้ นะครับ อืมถ้าเกิดว่าฟิวส์ช็อตก็มีโอกาสเสียทั้งสามตัวนี้ก็มีโอกาสเสียหมดเลย รวมไปถึงไอ้พวกไดโอดอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าฟิวส์ช็อตเพื่อนก็ดูด้วยนะในส่วนของ C นะครับเพราะถ้าเกิดว่า C บวม C แห้งฟิลเตอร์ไม่ได้ไฟไม่เรียบ มาเลี้ยง MOSFET MOSFET ก็ทำงานผิดพลาดก็ ช็อตแล้วก็ฟิวส์แตกนะครับ ก็หลายคนนะครับลืมดู C นะครับนะก็ใส่อุปกรณ์เข้าไปก็ช็อตอีกอะไรอย่างนั้นนะครับนะ แล้วทีนี้ก็ออกจากหม้อแปลงนะในส่วนนี้นะครับ ก็มาผ่านไดโอดเลยครับไดโอดก็อยู่นี่เห็นไหม แล้วก็ออกมาเลยนะครับ เออนั่นแหละ ไม่มีอะไรทีนี้ นี่ไดโอดตัวใหญ่หน่อย เออนี่ก็คือไดโอดไดโอดหมดเลยนะครับฝั่งนี้เป็นไดโอดหมดเลย ขดลวดพวกนี้ก็เอาไว้ป้องกันสัญญาณรบกวนที่มันจะหลงเหลือ ที่ผ่านไดโอดมาได้นะครับ มันจะมีความถี่เสี้ยนหนามอะไรพวกนั้นก็มาพันบนแกนบีดเนี่ย ตัวนี้มันจะเป็นเป็น ferrite ferrite นะครับพันไว้ ป้องกันสัญญาณรบกวนที่มันจะโผล่มาได้แล้วทีนี้ก็ทำการฟิลเตอร์ นะครับ นะครับก็ก็เป็นอย่างนี้แหละวงจรก็ง่ายๆนะครับ แต่ในการซ่อมมันจะซ่อมยากเพราะว่าอะไหล่ที่มีมันมัน เขาเรียกอะไรอ่ะ ช่างจะไม่นิยมซ่อมครับ Switching Power Supply ของคอมพิวเตอร์นี่จะไม่นิยมซ่อม พอไม่นิยมซ่อมเราจะไม่มีอะไร นะครับร้านขายอะไหล่จะไม่เอามา เพราะว่าตลาดไม่นิยม นะครับเพื่อนๆฉะนั้นแล้วนะครับท่านเพื่อนจะซ่อมในส่วนนี้เพื่อนต้องมีอะไหล่สำรองอย่างเช่นว่า Power Supply ตัวที่เสียแล้วก็เก็บไว้ด้วย ก็พอที่จะมาถอดอะไหล่มาใส่กันอย่างเงี้ย นะครับ ซ่อมเพื่ออะไรครับ ก็ซ่อมเพื่อ ลองวิชาแหละ มันมีความภูมิใจนะจะซ่อมได้ ต่อมาก็คือซ่อมได้แล้วก็เป็นภาคจ่ายไฟดีๆนี่แหละนะครับเอาไว้จ่ายไฟให้กับเครื่องเสียงรถยนต์บ้าง อุปกรณ์ที่รับไฟสิบสองโวลต์มันก็จ่ายได้ดีนะพูดถึงเนี่ย นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าจะซ่อมเป็นการค้าก็อย่างที่ผมกล่าวนะครับมันจะหาอะไรยากหน่อยนะครับเพื่อนๆนะในในส่วนของเจ้า MOSFET พวกนี้แต่ถ้าเกิดว่ามันมีเยอะ มีเยอะ อย่างเช่นร้านคอมพิวเตอร์ที่เปลี่ยนออกทิ้งไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เก็บมาเพื่อนๆที่เปิดร้านคอมร้านอะไรอยู่มีอะไรพวกนี้ที่เสียอยู่เพื่อนๆก็ลองมาดูได้นะครับ หลักการก็เป็นอย่างนั้นนะในการหาอะไรส่วนมากก็จะเป็นการยำอะไรใส่มันไปหามันไม่มีมันมันอึดมันอึดนะครับ มันอึดมันอยากมันหายากแห้ง นะครับเพราะว่าเขาไม่นิยมซ่อมผู้เอาอะไรมาขายก็ไม่ค่อยเอามานั่นแหละนะครับ แล้วก็ในส่วนของสายไฟออกนะครับเพื่อนๆดังที่ผมกล่าวนะครับ สีเดียวกันต่อลงเดียวกันนะ สีเดียวกันต่อลงจุดเดียวกันสีเดียวกันต่อลงจุดเดียวกันเลยนะครับ แล้วก็จะออกมาหลายเส้นนะครับเราเอาไปเสียบเข้ากับหลายจุดนะแต่เขาก็จะต่อออกมาจากจุดเดียวกันท่านเพื่อนต้องการแค่สิบสองโวลต์เพียงเท่านั้นเพื่อนๆก็เอาแค่สีเหลืองกับสีดำนะครับสีอื่นก็เอาออกไปได้เลยนะเอาออกไปได้เลยตัดออกยกเลิกการใช้งานไปได้เลย แต่ว่าสีดำนี่ก็ให้ต่อลง สีเขียวนี่ก็ต่อให้ลงกาวไว้ลงสีดำไว้เครื่องก็จะเปิดการทำงานแล้วทีนี้เพื่อนๆก็จะได้ power supply สิบสองโวลต์มาใช้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆจะทำเป็นภาคจ่ายไฟอเนกประสงค์เพื่อนๆก็ต้องใช้ทุกสีนะมันจะได้ สามจุดสาม อ่านะครับสีส้มเพื่อนๆจะได้ สามจุดสาม สีแดงจะได้ห้าโวลต์สีเหลืองจะได้ สิบสองโวลต์นะครับส่วนสีน้ำเงินนี่จะเป็นไฟลบนั่นเพื่อนเป็นไฟลบนะครับ ใช่ไหม ไหนอ่ะไป นี่ครับนี่น้ำเงินเนาะ เพื่อนๆจะได้ไฟลบสิบสองโวลต์นะครับ สีน้ำเงินนะครับ อืมเห็นไหมครับเห็นไหมเห็นไหม ก็มีแค่นี้นะเพื่อนนะ การดำเนินการคือตัวนี้มันไม่เสียนะเพื่อน ผมก็คงจะไม่ต้องไปทำอะไรในส่วนนั้นก็อาจจะต้องหมุนน็อตบ้างเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็คงจะต้องล้างทำความสะอาดจุดบัดกรีอะไรต่างๆก็คงจะพร้อมใช้งานนะครับในส่วนนี้นะผมจะใช้งานแค่สิบสองโวลต์นะครับก็คงจะต้องถอดออกดังที่กล่าว บางเครื่องนะครับจ่ายไฟไม่ได้ไฟออกมาอยู่นะครับแต่ว่าก็จ่ายกระแสได้ไม่ค่อยดีก็ต้องดูสีทางด้านไฟออกนี้ด้วยนะครับเพื่อนๆครับ เนี่ยเนี่ยพวกนี้นะ บางตัวบวมมันอะไรอยู่เพื่อนก็ดูด้วยนะครับ ก็อย่างนั้นละไม่มีอะไรมากมายนะครับ แล้วก็นะครับในส่วนของ ถ้าเกิดว่าเพื่อนซ่อมก็ต้องพิจารณาสีพวกนี้ด้วย มันจะอยู่ใกล้กับแผ่นระบายความร้อนเพราะอยู่ใกล้กับแผ่นระบายความร้อนความร้อนจากจากซิงค์ระบายความร้อนที่จะทำให้สีเสีย ก็คือสีมันจะแห้งนะครับมันร้อน นะครับหลักใหญ่ใจความก็คือมันจะเกิดขึ้นได้ในกรณีที่พัดลม หมุนติดขัดนะครับ พัดลมหมุนติดขัดการดูดอากาศออกไม่ได้เต็มที่เนี่ยนะครับจะเกิดความร้อนมากพอเกิดความร้อนมากซีประเภทแบบที่มีน้ำยาเนี่ยซีที่มีขั้วเนี่ยนะครับมันจะแห้งและเสียหายนะครับเพื่อนๆครับ ก็ละใหญ่ใจความ ก็มีอยู่แค่นี้เล่าให้เพื่อนฟังนะครับในกรณีที่เพื่อนอยากจะเอาไปทดสอบความสามารถแล้วก็การซ่อมแนวทางการซ่อมเล่าให้เพื่อนฟังแบบนี้นะครับเพื่อนๆ จะเวเรื่องทา ก็ทำคลิปวิดีโอให้เพื่อนได้ดู ในระดับช่างมือใหม่นะครับ แนะนำจากช่างที่กำลังทำงานอยู่นะครับ ช่างวิเรื่องทาเป็นช่างที่กำลังทำงานอยู่มันก็เลยมีตัวอย่างให้เพื่อนได้ดู บางอัน ยาวหน่อยบางอันสั้นหน่อยนะครับก็เนื่องจากว่าเวลามันค่อนข้างจำกัด บางทีลูกค้าก็รีบมากนะครับ ลูกค้าบ้านไกลรีบมากบางทีก็อัดวิดีโอได้แป๊บเดียวเองเอาลูกค้ากลับมารับแล้วอะไรเงี้ยก็บางอันต้องตัดคลิปวิดีโอนั้นทิ้งไปบางอันบันทึกภาพไม่เสร็จเลยนะครับไม่มีเวลาที่จะทำแบบนั้นเลยนะครับนี่ก็คือเอ่อเป็นในส่วนของผู้ เขาเรียกว่า ผู้แนะนำอยู่ในช่วงการทำงานนั้นเพื่อน เพราะว่าการแนะนำเนี่ยมันมันจะมีอยู่หลายระดับนะเพื่อนผู้ที่มาแนะนำนะครับนะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของอาจารย์นะครับ อาจารย์ก็มีอาจารย์ที่เกี่ยวกับอาจารย์ที่กำลังสอนอยู่นะครับทฤษฎีมาเต็มหน่อยนะเพื่อนนะ แล้วก็ช่างนะครับช่างนี่ก็ทฤษฎีไม่ค่อยมากแล้วก็เน้นปฏิบัติเน้นถอดอะไรเน้นเปลี่ยนนะครับอย่างผมนี่ก็ถอดเปลี่ยนก็วัดไฟบ้างเป็นบางอย่าง นะครับแล้วก็นี่ก็คือช่างที่กำลังทำงานไม่ค่อยมีเวลาหรอกครับโทรถามก็ไม่ได้แชทถามก็ไม่ค่อยได้ตอบแล้วมันไม่ค่อยมีเวลาน่ะมันทำงานอยู่ไง นะครับเพราะว่าในส่วนของที่เพื่อนถามมาเป็นเวลางาน และต่อมาก็คือช่างนะครับ แต่ก็ได้เกษียณอายุงานลงไปแล้วนะครับก็คือหยุดทำงานนะครับแต่ความรู้ยังเต็มครับ เออมีใจที่อยากจะสนับสนุนเพื่อนๆช่างมือใหม่ก็มาทำเป็นวิดีโอนะก็มีหลายระดับนะพูดถึงนะนะครับ ก็ดูไปนะครับเพื่อนก็ดูก็เป็นผู้ชมก็ ลองค้นหาดูนะเพื่อนๆก็จะได้เจอหลากหลายนะครับก็แล้วแต่จะตรงกับจริตของเพื่อนๆนะครับว่าชอบในแบบไหนอย่างไรชอบในระดับไหนแล้วก็แต่ถ้าเกิดว่าชื่นชอบแบบช่างวิทย์ เลิงนกทานะครับแบบบ้าบอพอปัวนี่ก็เอามาครับมาดูได้ มีคลิปวิดีโอเพื่อนดูตลอดเดี๋ยวนี้ก็เกือบ สองพัน คลิปแล้วครับเท่าที่เพื่อนได้ดูนะเสียสามช่องนะครับเดี๋ยวนี้ก็เกือบจะ สองพัน นะครับเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านั้นเพื่อน คลิปนี้ก็คงจะมีแค่นี้แหละผมก็คงจะต้องดำเนินการทำความสะอาดตรงนี้แล้วก็บัดกรีตรงนั้นตรงนี้หน่อยก็คงจะจบนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะเพื่อนคลิปนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับฝนตกนะสวัสดีครับ